ถ่ายบรรยากาศบ้านๆเนาะค่ะเนาะบ้านนอกเนาะแบบบ้านๆนะคะขี้ดินแดงอยู่เด้อค่ะทางถนนขี้ดินแดงอยู่ เห็นเพิ่นว่าอีกประมาณสามปีก็เป็นถนนคอนกรีตเพิ่นบอก ก็บรรยากาศแบบนี้ก็หายไปเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นถนนคอนกรีตก็ได้ ก็บ่ได้เห็นเลยค่ะ ถ้าอยากเห็นแบบขี้อันถนนขี้ดินแดงนี่ก็ต้องเข้าไปอีก หมู่บ้านหนึ่งแม่นบ่ค่ะต้องเข้าไปนำอีก เข้าไปลึกเข้าไปนำป่าลึก อันนี้เพราะว่าอย่างอัน ยังเป็นถนนดินแดงอยู่ค่ะ แต่ว่ามีไฟฟ้าเนอะค่ะเนอะทางเฮือนเอ้ยนี่ก็ได้ นี่ค่ะ มันเป็นอันที่บ้านๆเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นสวนอันไร่ยางเนาะค่ะเอ้ยก็อยู่ตรงนี้ค่ะ มาเอ็ดเฮียนน้อยอยู่ค่ะมาเอ็ดเฮียนก็เฮียนบ่ได้ใหญ่เด้อค่ะเฮียนเอ้ยตุ๊กตาเฮียนนั้นอยู่นำสวน ห้องนอนหนึ่งก็ห้องอันห้องครัวแล้วก็มีหม้องนั่งยินเท่านั้นนะคะ บ่ได้เอ็ดใหญ่ธรรมดา เนาะค่ะเนาะ ก็ดูแลง่ายมาปีละเทื่อว่างั้นเถอะไปถ้าพันเธอเดินทางก็ได้ ก็อันนี้ก็เอาบรรยากาศแบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะ ถนนเป็นยังขี้หินดินแดงอยู่ด้วยจ้ะ